โอ๊ยทำไมวันนี้ลูกค้าน้อยจังเลยเนี่ย ของก็จะหมด ของอะไรก็แพงไปหมด อ๋อของจะหมดแล้วโทรสั่งของดีกว่า
เอ้อวันนี้มันเงียบเหงาเหลือเกิน ลูกค้าไม่มีออเดอร์ก็ไม่มา เฮ้ยโทรศัพท์เข้า อ้าวลูกค้ารายใหญ่มาแล้วต้องเจอ สวัสดีครับ ประจูนใช่ไหมครับ
สั่งของหน่อยจ้ะ
อ๋อวันนี้สั่งอะไรดีครับ
เอาผักคะน้า
อ๋อแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจดแป๊บนึงเดี๋ยวผมจดแป๊บนึงนะสักครู่นะครับสักครู่ เอาอะไรมานะครับ ผักคะน้านะครับ
ใบกะเพรากุ้
ใบกะเพราครับ
งปลาหมึกอย่างละ2 โล หมู
กุ้งปลาหมึกอย่างละ2 โลนะครับ
1 โล ไก่1 โล แล้วก็ไข่
หมูไก่อย่างละโล แล้วก็ไข่ใช่ไหมครับโอเคครับ โอเค เดี๋ยวผมไปส่งนะครับ โอเคครับ
เอาถูกๆหน่อยนะ ฉันสั่งต้องเยอะ
โอ้ยผมขายให้ป้าถูกอยู่แล้วผมไม่เคยขายแพงหรอก ใครขายแพงบ้าเปล่า โอเคแค่นี้แหละ
โอเค
เว้ยเว้ย โอ้ยรายใหญ่เว้ยวันนี้รายใหญ่เว้ยรายใหญ่เว้ยเฮ้ยออเดอร์ใหญ่เว้ย สวัสดีครับ สั่งของครับพี่
เฮ้ย
สั่งอะไรครับนี่ครับได้ครับ
สั่งของค่ะ
เว้ยเช็คของด้วยครับเช็คของด้วยครับครบไหมครบไหม
ผักคะน้า โอเคครบ
ครบใช่ไหมครับ
เท่าไหร่
ขอตังค์ด้วยครับ แป๊บนึงครับพี่ เอาประมาณ800,000 กว่าครับ800,000 กว่า
มี 80 บาท
ได้ครับได้โอเคครับ
ติดไว้ก่อน
ครับ
ว่าวันนี้เอาข้าวไข่เจียวแกเอาอะไรอ่ะ เอาเหมือนแกนั่นแหละ
ได้ นั่งเลยจ้ะ
แก ฉันเห็นร้านมาใหม่มาเปิดน่าจะเป็นร้านข้าวแกงนี่แหละถูกมาก จริงดิโคตรน่าสนใจงั้นพรุ่งนี้ไปลองกันไหม โอเค
สวัสดีครับผมมีข้าวแกงบุฟเฟ่ต์มาเสนอนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจได้มากินได้นะครับผมร้านในเบิร์ดเลยนะครับเบิร์ดน้อยฝ่ายยิกยิกครับผม อันนี้มีอาหารให้เลือกหลายแบบเลยนะครับผมมี59 บาทเป็นบุฟเฟ่ต์มีอาหารให้กินมากมายนะครับแล้วถ้าท่านที่เพิ่งเข้ามาสนใจสามารถมากินได้นะครับผม59 บาทเลยครับ
นี่ว่าแก คุยอะไรกัน ไดีบอกว่าใครมาเปิดร้านข้าวแถวนี้ ใครจะสู้อาหารอร่อยเท่าฉัน
ฉันเห็นจริงๆนี่ร้านเปิดใหม่อยู่หน้าซอย
อร่อยสู้ฉันได้หรือเปล่าล่ะ ถ้าอร่อยก็ไปสิ
ได้พรุ่งนี้ฉันจะไปลองว่าร้านไหนอร่อยกว่ากัน ฉันก็จะไปลองเหมือนกัน แก จะได้เวลาพักเที่ยงแล้วเราไปร้านใหม่กันไหมบุฟเฟ่น่ะ โอเคปะไปเก็บของ พ่อค้าอยู่ไหม
ก่อนเดี๋ยวครับลูกค้าร้านข้าวแกงในเบิร์ดบุฟเฟ่ต์ยินดีให้บริการครับ ลูกค้าเชิญนั่งก่อนได้เลยครับผมเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟ นี่ครับลูกค้าอันนี้ใบเมนูนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งอะไรแล้วลูกค้าอยากกินอะไรก็สั่งได้นะครับในราคา19 บาทมีตั้งหลายเมนูให้เลือกเลยครับผม
ไม่อั้นเลยเหรอคะพ่อค้า
ลูกค้าได้นะครับสองจาน อันนี้ของราดหน้านะครับอันนี้
ขอบคุณค่ะ ฮะวันนี้ลูกค้าไปไหนหมด ทำไมวันนี้มันเงียบจัง ทำไมมันไม่มากันตั้งแต่เมื่อวาน สงสัยไปร้านใหม่กันหมดแล้วมั้ง วันนี้วันพระไปทำบุญดีกว่า เผื่อร้านจะกลับมาขายดีขึ้น สังฆทานชุดเท่าไหร่จ๊ะ
1,500จ้า
ทำไมขายแพงจังเลยอ่ะ
โอ้ยของมีน้อยจำกัด secret
ของนี้หมดอายุหรือเปล่ามาถวายวัด
ไม่หมดจ้า
โอเคฉันซื้อ ตามบัตรเครดิต
1,500
นี่บัตรเครดิตฉัน
ขอบคุณนะคะคุณลูกค้า
จ้ะ
พูดตามหลวงพี่นะ ข้าวโพดแข็ง อบกรอบ รสนม
ข้าวโพดแห้งอบกรอบรสนม หลวงพี่พอดีฉันอยากปรึกษา ช่วงนี้ร้านฉันขายของไม่ค่อยดีเลย ฉันต้องทำยังไงเหรอจ๊ะ
โยมลองเปลี่ยนตัวโยมดู ลองเปลี่ยนการพูด การขาย ถ้าโยมคิดดีทำดี ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น ลูกค้าโยมก็จะกลับมา โยมลองไปเปลี่ยนตัวโยมดูนะ
ขอบคุณจ้ะหลวงพี่ที่เตือนสติฉัน ขอบคุณนะ
อันนี้มีเมนู
คำพู